สำนักงานพัฒนาชุมชนอำเภอเมืองลำพูน สืบสานต่อยอดกิจกรรมพัฒนาชุมชนอำเภอเมืองลำพูน เดินหน้าปลูกผักสวนครัวเพื่อสร้างความมั่นคงด้านอาหารรอบสอง ตามแนวพระราชดำริสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี สู่แผนปฏิบัติการ เก้าสิบ วัน ปลูกผักสวนครัวเพื่อสร้างความมั่นคงทางอาหารรอบสอง ผู้นำต้นแบบตัวอย่างที่เห็นจริง ผู้นำต้องทำก่อน เพื่อใช้พื้นที่ว่างสร้างอาหารและเพิ่มพื้นที่สีเขียว โดยปรับพื้นที่หน้าสำนักงานพัฒนาชุมชนอำเภอเมืองลำพูน เป็นโมเดลโคกหนองนา เพื่อเป็นตัวอย่างแก่ประชาชนและผู้มาติดต่องานสำนักงานพัฒนาชุมชนอำเภอเมืองลำพูน และเพื่อเป็นการต่อยอดและขยายผล การดำเนินงานโครงการปลูกผักสวนครัว เพื่อสร้างความมั่นคงทางอาหารในระดับหมู่บ้านชุมชนให้มีความยั่งยืน ร่วมกิจกรรมปลูกผักสวนครัว ตามโครงการลำพูนโกลกรีน ในหัวข้อที่ว่างสร้างอาหาร ตามนโยบายของแม่บ้านมหาดไทย ภายใต้แนวคิด ครอบครัวมหาดไทยห่วงใยสิ่งแวดล้อม ร่วมกับเทศบาลตำบลเหมืองจี้ ณ สำนักงานเทศบาลตำบลเหมืองจี้ บ้านกำนันเหมืองจี้ และฝายพัชรธรรม บ้านวังไฮ ตำบลเวียงยอง อำเภอเมืองลำพูน จังหวัดลำพูน เดินหน้าขับเคลื่อนโครงการของขวัญปีใหม่ มท.สร้างสุข แฮปปี้ครีเอชั่น โดยมอบผักสวนครัวที่ได้จากการรวบรวมผลผลิตจากกิจกรรม เก้าสิบ วัน ปลูกผักสวนครัวเพื่อสร้างความมั่นคงทางอาหาร ที่มีอยู่ในพื้นที่แก่ครัวเรือนเป้าหมาย ในพื้นที่ตำบลอุโมงค์ ตำบลในเมือง ตำบลเหมืองจี้ ตำบลต้นธง ตำบลเหมืองง่า และตำบลบ้านกลาง ร่วมปรับภูมิทัศน์ ตามโครงการลำพูนเมืองน่าเยือน บ้านเฮือนน่าอยู่ เพื่อสร้างความประทับใจแก่นักท่องเที่ยวที่มาเยือนจังหวัดลำพูนในช่วงเทศกาลสงกรานต์ โดยการปรับภูมิทัศน์ กำจัดจอกแหนน และกำจัดเศษวัชพืชริมแม่น้ำกวง หน้าวัดพระธาตุหริภุญชัยทั้งสองฝั่ง เพื่อให้พื้นที่ดังกล่าวมีความเป็นระเบียบเรียบร้อย สะอาด สวยงาม สร้างความประทับใจแก่นักท่องเที่ยวที่จะมาเยือนจังหวัดลำพูนช่วงเทศกาลสงกรานต์ ติดตามสนับสนุนกองทุนพัฒนาบทบาทสตรี ที่ได้รับอนุมัติงบประมาณสนับสนุน เงินอุดหนุนจากกองทุนพัฒนาบทบาทสตรี เพื่อให้โครงการบรรลุตามวัตถุประสงค์ ได้แก่ โครงการพัฒนาศักยภาพสตรี ให้มีส่วนร่วมในการแยกขยะ และเพิ่มทักษะการนำขยะกลับมาใช้ใหม่ให้เกิดรายได้ สตรีตำบลเหมืองจี้ อำเภอเมืองลำพูน จังหวัดลำพูน โครงการส่งเสริมและพัฒนาศักยภาพสตรีตำบลบ้านกลาง อำเภอเมืองลำพูน จังหวัดลำพูน โครงการส่งเสริมทักษะ พัฒนาอาชีพ กลุ่มสตรีตำบลมะเขือแจ้ อำเภอเมืองลำพูน จังหวัดลำพูน